พามาดูการเชื่อมต่อหน้าจอของตัวทีนี้จะเป็นตัว Leader หรือว่าตัว MC หรือว่า Revo เนาะ ใช้เชื่อมต่อกับ โทรศัพท์ Android นะครับใช้ทำงานเหมือนกันนะครับใช้วิธีการ เชื่อมต่อแบบเดียวกันนะครับก็ตัวนี้มันจะเป็นระบบ แบบ เขาเรียกว่าสะท้อนหน้าจอเนาะสะท้อนหน้าจอขึ้นไปที่จอรถเรานะครับจริงๆแล้วใช้ได้ทุกคันนะครับใช้ได้ทุกคันที่เป็นจอแบบนี้เนาะแล้วก็ โทรศัพท์เป็น Android นะครับตัวนี้ใช้เชื่อมต่อกับ iPhone ไม่ได้นะครับใช้ iPhone ไม่ได้จะใช้ได้เฉพาะ Android แล้วก็ไม่ต้องเสียบสายข้อดีของมันก็คือมันสะท้อนหน้าจอขึ้นไปได้เลยนะครับเราจะเล่นอะไรก็เล่นได้เปิด Google Map อะไรก็ได้หมดนะครับที่หน้าจอเราก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ขับรถแล้วไม่ดับนะครับจอไม่ดับสามารถดูจอได้ระหว่างขับรถ